ข่าวด่วนข่าวใหญ่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดปลดมาซาดะอิชิอิพ้นตำแหน่งกุนซือใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับก็มีประเด็นสุดช็อกสำหรับแฟนบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับมีการระบุแล้วนะครับว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยตัดสินใจปลดมาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการแยกกันในช่วงบ่ายของเมื่อวานที่ผ่านมาครับโดย บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเพิ่งบุกไปเสมอกับสลังงอนะครับในศึกฟุตบอล Shopee Cup หรือว่าศึกบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถเก็บแต้มเพียงพอที่จะทะลุผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับแถมรูปเกมในวันนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่า บี จี ได้เปรียบมากๆเพราะว่านักเตะของสลังงอโดนใบแดงไล่ออกตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแต่ บี จี ที่เหลือตัวผู้เล่นเยอะกว่าไม่สามารถทำประตูและพลิกสถานการณ์เอาชนะสลังงอได้นะครับก็ทำให้ บี จี ตกรอบไปตามระเบียบทั้งที่มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้ทางมาซาอิชิอินะครับเข้ามาคุมทีมหลังโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยเนี่ยก็ทำทีมได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะผลงานหลักๆในศึกบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทูเนี่ยก็พาทีมตกรอบนะครับส่วนศึกบอล เอฟ เอ ครับหรือว่าช้าง เอฟ เอ ครับเนี่ยก็พาทีมตกรอบเช่นเดียวกันนะครับขณะที่ผลงานฟุตบอลลีกนะครับตอนนี้ก็มีแต้มนะครับตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงถึง สิบสี่ คะแนนแล้วก็หลังอยู่อันดับ ห้า ของตารางคะแนนนะครับส่วนที่มีลุ้นอยู่นั่นก็คือฟุตบอลลีกครับหรือว่าเมืองไทยครับนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าใครจะเข้ามาคุมทีม บี จี นะครับเพราะว่าผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแล้วก็เคยเป็นกุนซือใหญ่อย่างโค้ชบอยสุภชัยคบศิลป์ก็ย้ายไปคุมทีมระดับไทยลีกสองอย่างบางกอก เอฟ ซี แล้วนะครับส่วนโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพรพงษ์เนี่ยที่ส่วนใหญ่เวลาโค้ชจะโดนปลดแล้วก็เขาจะทำหน้าที่ขัดตาทัพตอนนี้สุขภาพเองก็ไม่ได้มีความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็อาจจะไม่เหมาะสมที่จะเข้ามาคุมทีมชั่วคราวในขณะนี้ครับก็ต้องไปรอดูว่า บี จี จะหาใครเข้ามาทดแทนนะครับส่วนสถิติคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับของมาซาดะอิชิอิคุมทีมไปเพียงแค่ เก้าสิบแปด วันนะครับยังไม่ครบร้อยวันเลยครับพาทีมลงสนาม ยี่สิบ นัดชนะ สิบ นัดเสมอ ห้า แล้วก็แพ้ ห้า win rate นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า บี จี เนี่ยเป็นทีมกินโค้ชตัวจริงเสียงจริงเลยทีเดียวครับก็ต้องมารอดูว่าใครจะเข้ามาคุมทีมแบบถาวรแทนนะครับแล้วก็ต้องไปติดตามกันว่ากุนซือคนใหม่ของ บี จี จะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะครับขอแนะนำเลยถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีขอไปเกาหลีใต้เวเลยครับ เดี๋ยวเป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไปด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ